ไหนอ้นพูดดิลองไหม เหรอเหรอ เหรอเหรอ
ออกเอาถุงออก จิ้ม กล่องโฟมวางข้างๆ เออ คือเลยรวดน้ำมันอยู่
น้ำเดินเหรอ
จะอ้วก
ฮะ นะกูจะกี่กรัมอ่ะฮะชั่วกันนะ
เหยื่อ ปลาวอร์มเครื่อง
เดี๋ยว วอร์ม
เอาเปิดคลิปหน่อย
โอเคครับผมวันนี้เรามากับไต่คนเดิม วันนี้เรามาหาปลาจาน
รูปหล่อคนเดิม
อาจารย์อีกแล้ว
ครับปลาจานรอบนี้ไต่การันตี
เดือนไหน นี่เรามาเดือนไหน
เราเดือนนี้เดือนพฤศจิกา
เดือน พฤศจิกา
เปิดฤดูเปิดฤดู
เปิดฤดูไต่บอกว่าไม่เต็มลังไม่กลับ
ใช่
ก็ได้อยู่2 วันแน่เลย <laughs> เผลอๆได้กลับครึ่งคืนอ่ะน่าจะเต็ม มาติดตามผลงานครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่าให้ฟัง คืนนี้ขอทำผลงานก่อนละกันว่า จะจั่วจะขุด
อันนี้มาตก
หรือยังไง
กระต่ายไหนเนี่ย
อันนี้เหมือนเดิมไต่รูปหล่อหันไปสกิดไต่หน่อย
ไหน
ฮัลโหล
รูปหล่อเหมือนเดิม
เดี๋ยวโจเดี๋ยวดูผลงานครับติดตามติดตาม
เดี๋ยวดูผลงาน
ติดตาม
นี่ก็เพิ่ง
ติดตามตอนนี้ขอปูไปก่อน
ดูเป็ดก่อน
เพิ่
นี่เพิ่งเลิกงานด้วยเนาะ
งเลิกงานนะครับ
เพิ่งเลิกงานวัน
มีไต่มีคนหนึ่งนู่น
ครับอ๋
เมาเปล่า
ไม่เมาโอ้โหชิวๆไม่เห็นนะ
อ
แล้วก็นู่นครับน้องอ้นรูปหล่อคนเดิม
ชิว ยาเริ่ม ยาเริ่มหมด
อ้น
น้องอ้นมาแก้มือ
รูปหล่อคนเดิมน้องอ้น
อ้นเขาอยากจะลองปลาจานกลางคืนครั้งแรกกันละครั้งหนึ่งเลยข้างหน้านี่อันนี้เด็กใหม่จริงๆเลยแล้วไม่จะหมานด้วยนะเห็นเด็กใหม่แต่มันจะหมาน
อ้น ใช่ รอไปเลย ใช่ข้างหน้าใครวะ ไอเจ
ครับ
ขอเสียงหน่อย
ไหนเจ
ครั้งแรก
กันละครั้งหนึ่งเลยเนี่ย
ครั้งแรก
ในชีวิต ที่มาตก
นั่ง แล้วก็ทะลึ่งนั่งหัวเรือด้วยเนาะ
สปีดโบ๊ท แต่เรื่องนั่งหัวเรือทั้งนั้นอ่ะเขาบอกให้ไปนั่งท้ายไม่นั่ง
ถ้าหนักไม่ไหวบอกนะแก
ไม่เมาหรอกเจขึ้นลงอย่างนี้
ไม่แล้วผมก็ปกติอะ
ครั้งแรกเนาะครั้งแรกก็ไต่โก้เนาะ
เอา
ครั้งแรกกับไต่โก้เลย
ไอ้ หยิบกระเป๋าลายทหารหน่อยดิตังค์
เด็กใหม่เป็นเด็กใหม่เลยวันนี้
แป๊บนึงได้ไหม เด็กใหม่เนาะ
เด็กใหม่เลยรอบนี้มา
เดี๋ยว
ครั้งแรกในชีวิต
มาดูกันเนาะ
มาดู
โอเคแล้วก็ เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์ก่อนยังไงเดี๋ยวผมถ่ายทำให้ดูอีกที
Let's go
ยัง
ลูกเลย
เดี๋ยว
ปกติอยู่พี่ปกติ
ปกติอยู่
กำลังปรับสภาพสมดุลอยู่
กำลัง
เตรียมอุปกรณ์อยู่นะครับ ตามทุ่มถึงหมาย
ลุยลุยลุย
ดู นี่สดไม่อดตายครับ
เจอสดไม่อดตาย
รอบนี้ตัวใหญ่มาก ถ่ายภาพนิ่งหน่อยดิเอาดิมาดิดิเอาพี่
ไหนเดี๋ยว
ได้ปลาอะไรมา
แหม ปลามีพิษปลามีพิษ
ไหนดูดิ
แหม
เดี๋ยวดู
ยินตอนตีแรกตีสี่
ไหนภาพนิ่งหน่อย
พี่จับลองจับห้อยดิอย่ากำหาง อ่า
จัดเลยเอา
อ่า จับไว้
ครับเช้านี้ครับหลังจากเมื่อคืนเราทะเลาะกับพายุ <laughs> ทะเลาะกับลม
ตบเด็กเตะหมาไปก่อนช่วงนี้
นี่ครับ
หากับข้าวเช้าก่อน
หาข้าวเช้าครับ เอาเลยฮะทั้งจิก
เป็นไงล่ะโดนอีกแล้ว
ทั้งจิกทั้งอะไรนะพี่
ไมโครแจ๊ะ
โซบิกิ
โซซาบิกิโอ้ยสายแดงกินจิกแต่เช้าเลยครับ เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นพี่โกะ
โอ้โห บินหลอก
แล้วเช้านี้เรานึกว่าจะเจอลมเนาะแต่เจอลมเจอคลื่นกลับกลายเป็นอีกอย่างเลย
<laughs> ก็ ใช่ กลับ เงียบเฉยเลย
ใช่ครับเดี๋ยวเราลุยกันต่อไปนี่พี่ช้างเขาก็ดีได้แล้วครับพี่ช้าง
ไปใส่สามทางกูใส่สามทางกดลง
เดี๋ยว เหลือไปฐานฉลาม
ระวัง
ใช่ที่เราก็เอาหาเหยื่อกันแต่เช้า
โม่งโม่งโม่ง
จัดเลยจัดเลย
โมง
โม่งสวยๆฮะ
นี่ครับโมงใสสวยครับเช้า เช้านี้โมงใสสวยเช้านี้โมงใสสวยครับ
ดูมันกำลังยกมันขึ้นมันกดตึ๊กตึ๊กตึ๊กเลย
ไม่แล้ว
ไม่ได้ตัวปาดขาดแน่เลย
ตรงนี้ชุมเลยเนาะพี่เนาะ
มันแข็งแรงขนาด
เนี่ยบรรยากาศตอนเช้าครับ พูดได้เลยว่าเมื่อคืนเรา
หน้าบ้านทหารเกาะจวง
ใช่ เกิดอะไรขึ้นพี่ โอ้โหแน่นอน
ลิ้นหมาน้ำลึก
โอ้โหตัวนี้ทีเด็ดเลยปะ
ยังไงครับ ทีเด็ดเลยตัวนี้ ลิ้นหมาทอดกระเทียมต้องมีแล้วเมนูนี้ ใหญ่มาก
ใครตกได้พี่โก้ใช่
เปล่าดีนะเมื่อกี้
ไม่เอาไม่เอานู่นครับคนตกได้
อ๋อนึกว่าพี่โก้ตกได้
มันเล็กพี่โก้บอกไม่เอามันเล็กมันเล็กมันต้องใหญ่กว่านี้
ไม่ ถ้าเขาตกได้ปลาต้องอยู่กับเขาพี่โก้ ใช่
เอาทีมา
เอาคีย์ไหมหน่อย บรรยากาศตอนนี้ก็คนจิกก็จิกไปครับข้างหลังสองคน หลังเรือโดนแล้วครับ หลังเรือโดนแล้วครับ
ไอโฉมวะ
ตีมันต้องปี๊ด
อาจจะเป็นไอโฉมก็ได้เพราะมันกด
หลังเรือโดนแล้ว
เกี่ยวหางอ่ะนั่นแหละนะ เนี่ย
แหมเขาบอกเอาตัวกันบักเลย
สมพรปากเลยนะ
ตอนปาก
โอ้ยมีคนโดดน้ำเว้ย
เฮ้
มันโดดตั้งแต่เจอกุศลาแล้ว <laughs> ทำใจไปแล้ว ทำใจแล้วก็เจอกุศลาแล้ว
ขาสั่นเลยวันเนี้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
กดดันมาก
เดี๋ยวโดนมาม่าก่อน ถ่ายมาม่าหน่อยมาม่าน้ำเช้า
มาเช้าเหรอ
ก็ช่างมันผมอ่ะ ขอตัวก่อนได้เยอะ
อืดได้เยอะ
โอ้สมพรปาก ไม่น่าจะโฉมนะพี่กดอย่างนี้
ขึ้นมากินสูงไหม
กินหน้าดิน
อ๋อน่าดีเนอะ
โอ้ยมันติดหน้าดิน
โต๊ะอ่ะดี
อาจจะมีส่วน
ดึงงี้ไม่ใช่โต๊ะนะ
โต๊ะ
โต๊ะเหรอ
ในโต๊ะก็ไอโฉมอ่ะกด
มับมับมับ
ติ๊กเนี่ย
เอาอะไรพี่เอาอะไร
เตรียมอันนี้มาด้วย
เอาครีมสวิง ยังไม่พร้อม
แต่มันออก
อืม
เดี๋ยวไว้ก่อน
ก็ยืน
เอาละ
มาเลยครับมาลุ้นกัน
เขาใหญ่ป่ะเขาหนูอ่ะ
ดำลง
สายไม่ค่อยดีด้วย
ดำลงไปช็อตป่ะ
น่าจะต้องดำน้ำลงไปดูแบบโค้ช
ชอบกินเวลายุ่งวุ่นวาย ไม่ไปกินข้าวไปก็อะไร
ตอนกินข้าว
แล้วเราก็แบบ เตรียมกับข้าว
เวลาวุ่นวายเวลาอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยมาอีกแล้ว
บอกแล้วประมาณตอนกลางวัน
ข้างๆข้างๆก็ได้ครับนี่
ก็เลือกได้
นึกว่าปลากิน
นี่ก็เนี่ยฮะ
ลงปุ๊บกัดปั๊บ
เอ้าโว้ยตรงขาวไปแป๊บๆเอาหมาแล้วหนูกัน
อะไรโฉมเหรอ
โฉมเหรอโฉมมาโฉม
ไม่ถูกไอ้เนี่ยขาวกบเลย
ไม่โฉมก็ไอ
อืม
ไม่แน่เว้ยอาจจะเป็นไอ้นี่เว้ย
น่าจะเป็นไอ
ทองเว้ยทองไอ้ดำ
ทอง ใช่ไอ้กำไอ้กำไอ้กำ
นี่กูต้องโดดน้ำกี่รอบเนี่ย
ขา ฮะ
ต้องโดดน้ำกี่รอบ
ขึ้นแล้วโดดขึ้นแล้วโดดถ่ายคลิปด้วยนะ
ถ่ายถ่ายถ่าย
ล งนี่ด้วยลงกลุ่ม
ได้ได้
โอ้ย
ได้ได้
โอ้ยแม่งลาก
นี่ไง
ไอ้โต๊ะแล้วมึงลากอ่ะ
มีโต๊ะหรอกนั่นน่ะโต๊ะไอ้หลังน่ะโต๊ะ
นี่ก็ขวดใหญ่ นี่ก็ขวดใหญ่
ไม่ใช่หมายถึงคันนู้นน่ะลาก
อ๋อ
อ๋อ
ของมึง
ไม่ได้มีโต๊ะแน่นอน
นี่กินอย่างเมามัน
ไอโซปะ ไม่ใช่
ไม่โฉม
มาด้วยมาด้วยจริงแต่มันขาวอ่ะ
ขาวตัว
พี่
ไอ้โต
โก้พี่โก้พี่โก้กำลังพูดกำลังกินข้าวคำที่สามแล้วพูดปุ๊บปักเลย
โฉม ตักเลย
คาตาเลย
กินอิ่มเลย
อืม
พูดจะไม่ทันจบเลยอ่ะ
เลย3 นาทีเนี่ยข้าวบูดแล้วเนี่ย
เอามายื่นเลย ออกขาสั่นใช่ป่ะ
ขาสั้นเนี่ยขาสั้นดิกๆเลยนั่นแหละ น้องผม
ขยี้ไหมพี่โก้สวิงไหม
อะดรีนาลีนพุ่งพล่านครับ
ไอ้โฉมไม่ต้องกลัวจะเป็นพวกไอ้โต๊ะมันเกี่ยวกันไป
ยัง
อืม ดู action คันครับ
อะไรวะเก๋า
เก๋าเอาขึ้นมาเร็ว
ยุนจะงัดขึ้นก่อนพอปลาถึงน้ำแล้วอ่ะ มันจะดิ้นหลุดกันตรงนั้นแหละ
อุ้ยขอโทษพี่ขอโทษ
เกี่ยวหูแล้ว
น้องเอาเก่าขึ้นมาแล้วครับ
ไม่ค่อยได้ไงน้องจะเกี่ยวหูเลย
ใช่ เก็บบทปลาแล้วเนี่ยพี่โก้
ตอนแรกมันมาเบาๆเลยนะ
สวยแล้ว
ตามมาเบาๆเลยนะ นี่ก็ปลาเล็กเลย
เอาอีกแล้วเหรอ
โอ้โห
ข้างหน้าก็เอาครับ
ข้างหน้าก็บันเทิงเลย
ข้างหน้าก็บันเทิงครับ
เดี๋ยวผมวางคันละ
นอนนะดิ
ฮะ
กินแล้วนอน
ขี้เกียจวิ่งเงี้ย
สายไม่ค่อยดีสาย
เห็นนานจัดเอาขึ้นเลย
ทิ้งไว้เลยก่อนแล้วสายใหม่
อย่ามาใช้นะไอ้ลุงหมุนเก่าๆอีกอย่าไปเสียดายจำไว้เลยทะเล
ลุงเหมือนไม่ใส่แต่สายอ่ะ
ทิ้งไปเลย
จริงๆเรื่องจริง
แต่สายอ่ะเก่า
พอโดนระเบิดแล้วมันหัวร้อน
เนี่ยเบ็ดพวกเบ็ดซีเนี่ยพอกลับไป
ทิ้
ผมเช็คว่าเป็นนั่นนะผมที่นู่นเลย
งเลยลูกหมุนมันอ่ะมันชอบระเบิด
เจอมาแล้วนั่งร้องไห้
ผมไม่เคยใส่อยู่แล้วผมต่อตรง
นั่งซึมดิเพราะวันนั้นกินตัวเดียว น้ำตาซึมเลย
ลุงหมุนผมใส่ของไอ้ที่มันเป็นนั่น อะไรวะ ไอ้นั่นเลยไอ้ที่มันเป็นบอลแบริ่ง
นั่นไง
คิดไว้แล้วว่าหมดแน่
ขึ้นมาก่อนก็ได้พี่เอาขึ้นมาก่อนเผื่อวิ่งมาขวา
แหมช้าเข้ามาแล้วเกิน
ขยะว่าแล้ว
มันอยู่บนกองด้วย
เก๋าเหรอ
พอโดนปุ๊บขยะเกะกะทันที
อุ้ย
เดี๋ยวถุงดำใส่มีอยู่อะไรอะเก๋าวะ
เก๋าครับ
เก๋า
อ๋อวันนี้ เราลงอยู่ไม่เก๋า
เอา กดให้กูดิ
ใจเย็นดิ
โถ่เอ้ยเดี๋ยวจะรีบไอ้นี่
โอ้
ตีกันตายแล้วหลังวนแล้ว
เราอะไรเนี่ย
ไหนไม่ว่างแล้วเดี๋ยวก่อน
ใส่ไม่ว่างมึงหยิบครีมสะบัดสะบัดมันก็หลุดแล้ว
เหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อย
เออแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เอาที่ปักว่ามีนะ
โอ้ยลึก
โอ้โห
ขาดนะ
เอาพี่แล้วแหละพี่
มองว่ามี
มีในช่องอ่ะ
หนึ่งถ่ายคลิปอีก
เอาเข็มขัดแชมป์มีไหม
นี่แล้วก็
โอ้โห แน่นอน
ตัวเดียวพอเลยอะตัวเดียวเป็น
พ่น
เอายกมา
ลำเลยวะ
พ่น โดดน้ำไป
ตัวนี้ใหญ่ไปโก้เห็น
โดนไปทำไมอะพี่
เอา
ขิงซะแล้วเข็มขัดแชมป์
พี่อะ
พี่อยากต้องไป
พี่ช้างดึงขึ้นเองเลย
โทษทีพี่นานๆกินที
เอาไอ้นี่มาหน่อยดิ
ครีม
ครีม
กลืนด้วย
โอ
เอาอีกแล้ว
้ยชีวิตกู
เอาชิบหายแล้ว
เอาก่อนเลยโทษทีพี่นานกินที
ชีวิตกู
ขอแรง3 ชั่วโมงนะตอนเนี้ย
มือมึงจะสั่นหรือเปล่ามือไหวเปล่าขาสั่นหรือเปล่า
ขาสั่น ไอ้โดนร้อนๆ ไม่ร้อนแล้วมั้ง
น่าจะถูกแล้ว
จากถ้วยเป็นสองถ้วยแล้วเนี่ย
สองถ้วยแล้วกูอ่ะกลัวไม่อิ่มไง
สุดตลาดนะซาซิมิ
เอ้ยหนึ่งโทษนะ
ไว้ก่อน
โดนไม่ขึ้นแล้ว
ไปนั่งรอฟรีก่อนให้ใจเย็นก่อนให้ปล่อยไหล
นั่งชิว
มันต้องนั่งตอนเผลอๆ
มีตัวป่าวะเนี่ยไม่น่าจะมีตัว
หมด
ฮะ
แต่เป็นขาวตัวแบนเหรอ
เมื่อกี้มันกัดแล้ว
ผมว่าโฉมอ่ะ
ว่าน่าจะเป็นในโฉม
นิดนึง
ไม่มีตัว
นี่
โอกาสเป็นในโฉมนะ
หมดเลย
มันพันดูเอ็นพันดิ
ไอ้มันพันแล้วน่ะดึงออก
เอ็นพัน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาตะกั่วลูกเดียวพอ หรือสองลูก
น้ำเบา
เบรกแทบไม่ทันเลยฮะ
สองลูกก็ได้ จะลงเร็วหน่อย
ตอนแรกนึกว่าเป็นพวก
เบรกมันแน่น
ต้องมัดใหม่แล้วเนี่ย
ไอ้เก๋าพวกอะไรนะ
ไม่มันขึ้นมานิ่มๆเลยนึกว่าเล็กแรกอ่ะ
เชื้อโล่งแล้วนี่เนี่ย
โล่งแล้วครับ
เริ่มโล่งแล้วนี่
ไม่เล็กนะครับ
ไป
ความพยายาม
เห็นยัง
ที่เห็นแล้วโอ้โห
เจ๊
เห็นขึ้นนะ
ถือถ่ายพี่ก่อนได้ไหมพี่จะเอา power bank กับสายพี่
มันก็วิ่งขึ้นไปเลย
เอามาสลับไว้เบี้ยใหญ่
แบตจะหมดเนี่ย เอาปักคันนี้หน่อยได้ไหมพี่จะเอาเนี่ย
เดี๋ยวแบตมันหมดกลางอากาศ
มันจะไม่ต่อเนื่องนะ
โอ้ยถ่ายใช้กรรมแล้วเรียมเลยพี่โก้
โอ้ยเป็นขยุยหมอยไปแล้ว
เออเอาตะกั่ววางไว้นี่ดิเอาตะปล่อยต่ำไว้เลยดิ
เป็นอะไรก็ได้ให้มันประกอบตอนเนี้ย กรรมก็ได้
เห็นอะไรก็ได้
ตะกั่วมันจะเขวกกับหัวมึงนะ ปล่อยเอ็นลงมาอีกเออ
แค่มี
เอ้ย
เอาวางกับตีน
เรียมเลยนะถ้าหากเป็นแชร์กรรมนะ
ดีใจแล้ว
เออนั่นแหละวางกับพื้นเออ
มันต้องมา นี่
ระวังเหยียบนะ
เพราะมันโดนบ่อยมันโดน
เจมึงระวังเหยียบนะ
อะไรอ่ะ
เบ็ดอ่ะ
ไม่ใช่อะไรให้ผมถ่ายอะไร
ถือถ่ายเนี่ยถืออ่ะ
จิ๊กก็จะแข็งแรงกว่าเขาหน่อย
ถือ
ถือ
หันมาทางนี้ดิหันมาทางนี้เออ
ตามปลา
แล้วก็ถ่าย
ทั้งวันเนี่ย
ดูในเฟรมอ่ะถ่ายถือ
สายกินก็ตามปลา
ตกทั้งวันอ่ะ
ไว้เฉยอ่ะถือไว้เฉยไม่ต้องทำอะไรเออดูในเฟรม ยืนหน่อยอ้น
นี่ใครคนอ่ะ
ได้ยืนให้เห็นคน
สโล
โลตัวกลม
แขน
ขอไปนู้นหน่อยนะ
ได้
อะไรอ่ะแหมลอกดังหน่อยเดียว
สโลของเรียวโกะ
โอ
มันหมดแล้วนะ
้ ยตายแล้ว
หลังตีแล้ว
ไม่ยุ่งแล้วนะ
ข้างหน้า
ผมมีความรู้สึกว่าผมต้องใช้ power bank ก่อน
ปลาเหมือนปลาจะกินหรือว่าวิ่งมาพันสายแต่วัดสวนขาดเลย
กดไหนก็วันนี้แล้ววะกู ไล่กูอยู่หัวเรือแล้วก็ทิ้งกู
เล่นขาสั่นอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เนี่ย
อ๋อมานี่เลย
มาแล้ว
โฉม
โฉมโกะ
โฉมงามอลามแท้
โฉมงามร่อนมาละโฉมโฉมโฉม
แต่ตะลึง
โฉมโฉม โฉมงามอารามแท้ใหญ่
ผมใหญ่ด้วย
ใจเย็นนะพี่
ด้วย
อุ้ยใหญ่อุ้ย
ใจเย็นนะฮะ
ใหญ่ไหม
ใหญ่ดูดิ
ถ่ายดีๆดิดู
ดูดิ
ใจเย็นนะฮะอย่าพลาดนะ
เฟรมดิดูเฟรมหมดไหนดูดิ
ดูในน้ำดิ
ฮะ
ดูในน้ำดิ
เห็นนะเห็นเฟรมดิดูเฟรมดิเออมา
โฉม ใหญ่โฉมโฉมใหญ่โฉม
ผมที่ไหนอะ
โอ้ยมาอีกแล้ว
โอ้โหดีแล้วไข่
ว้า
เฮ้ยโอ๊ตเอ้ยโอ๊ตถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
น้องอ้นก็ทำสำเร็จแล้วนะครับ
สำเร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว
อ้าว
เจ๊ถ่ายรูปนิ่งหน่อยเจ๊ถ่ายรูปนิ่งหน่อยถ่ายรูปนิ่งหน่อย
มันจัดกระดอก
จริงๆ
เดี๋ยวมาอ้น
ใส่ให้เขาหน่อย
ตัวที่สอง
ไหนเดี๋ยวจัดให้
5 โล 6 โล
พยายามมาทั้งวันทั้งคืน
ใช่ไหม แล้วแต่ละดอกที่มึงเอาขึ้นมาเนาะแต่ละตัวเนาะ
ธรรมดาพี่
อ่ะ เอาสักกูหมองเลยอะให้น้องมันขิง
เอาธรรมดา ผมเล่นจิกอย่างเดียวก็อย่างนี้แหละ มีโอกาส
เอา เก่ากูหมดอนาคตเลยเก่ากูโดน
นี่ครับ เต็มถังครับพี่น้อง
ตัวนี้น่าจะล้มเรือคัดให้ละ
เต็มถังครับ
ไม่ตายนะมันยังกระ
ตามนี้ครับ
ยังสนุกอยู่สนุกอยู่
ดิ้น
โอเคเดี๋ยวดูต่อไปเนาะ
เอามา
พี่ตัวนี้
เป็นไงบ้างพี่เขียว
โอเคอยู่ครับเก๋าตรงนี้ถล่มรังปลาเก๋า
โอ้ย
ทั้งถล่มปลาเก๋าปลาเก๋าไม่สนใจเลยเนาะ
เก๋าแม่งทิ้งเลย
มาเจอ
ไอ้ที่โยนอยู่ที่ของผมนั่นน่ะ
ใช่ กลางคนเดียวเลยอ่ะ
เดี๋ยวดูต่อไปเนาะเดี๋ยวผมจะเก็บกล้องก่อนผมจะชาร์จแบตละ
ผมด้วย
เก๋านี่หมดความหมายไปเลยเก๋าแบบตอนแรกเก๋ารอตอนนี้เก๋าหมดความหมายไปเลย
มือจิกระดับหนึ่งนี่ครับจิกจริงๆครับจิกทั้งวัน
เฮ้ยเอามาม่ากินเข้าไปก่อน อุ้ย อุ้ยขนขึ้นเลย
มาอีกแล้ว
ไอ้ขนมาแล้วมันมาน้ำแก่เว้ย
ใจเย็น มันติดแล้วนะพี่ ติดแล้ว ติดแล้วติดแล้ว
อุ้ย เมื่อกี้ไอ้ขนนะตึงเนี่ยปอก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  โอ้โหเนื้อย่นโอ้โหแน่นอน
นี่เนี่ยเด็ดที่โกะหนังให้มันกรอบๆ
มือหลบนี่หน่อย นี่แบบนี้กล้องจะถ่าย โอ้แน่นอนเลย โอ้โหยกล้อเลยเว้ย
ให้ไหมหนังมันกรอบๆนิด
ปวดขา
พอแล้วพอแล้ว
แล้วครับ อาหารกลางวัน เดี๋ยวให้พี่โก้แนะนำว่ามีอะไรบ้าง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเค
ครับพี่โก้อาหารกลางวัน
ครับ อันนี้ก็เป็นปลาโฉมงามครับผม เบิร์นไฟหนังเด้งๆหนังเด้งๆเลยครับผม
เบิร์นไฟหนังกรอบ
กรอบๆไปเลย
และกุศลาพาเพลิน
อันนี้ก็ กุศลาดครับปลามีพิษ
ปลามีพิษอย่าไปกินนะโยนมันทิ้งไป
ปลามีพิษเรา
นี่ไงโดดตุ้มตาม
ไปอด
เอาเส้นพิษออกแล้วครับผม
ตุ้มตามอยู่เนี่ย
เฮ้ยขวดอ๋อ
อ๋อ
มาเลยครับมื้อเที่ยงที่สันฉลาม
แน่นอนแน่นอน
แทน
ถ้าหากอยากกินแบบนี้ติดต่อไตได้ตลอด24 ชั่วโมงเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ให้
ใช่ครับเดี๋ยวจะขึ้นมาให้ครับ
อยากกินอะไรสั่ง
อ่า
นิดนึงขอซีฟู้ดนิดนึงนะโอนมา
ลุยเลย
ลุยครับ
โคตรหนึบเลยอ่ะ
หยุดปะ
ขอซิมหน่อยนะ นี
โอนมา
่ มันต้องซีฟู้ดครับ จุ่มแบบ
ต้องเบิร์น
โจโจ
โอนมาโอน
อร่อยมาก
โคตรอร่อยเลยอ่ะ
เหนียวหนึบหนึบหนึบ
โจโจไง
เฮ้ยพี่
กุศลาของจริง
เกียบมีไหม
ตะเกียบมีอีกอยู่ในถาดอ่ะ มีป่ะมีดิ ไอ้โอน
เดี๋ยวส่งให้ในกลุ่ม เขาถ่ายกันไว้แล้ว
โจโจ
พอ
เป็นไงเนื้อไง
เอาเลยเอาเลยเอาเลยจัด
หนึบเลยพี่โก้
เลย
ดับเบิลหน่อยหนึ่งฝั่งเนี่ย
น่าจะเบอร์
โอ้ยพอแล้ว
เบิร์นนิดนึง
มันไม่สุกมันไม่สุก
เนื้อมันหนาไป
มันหนาไปหั่นหนาไป
มาเป็นก้อนเลยปลา
อันนี้เป็นชิ้น
เดี๋ยวพี่ช้างใส่ไงวะ
อุ้ยใหญ่ไปปะ
กดลงไปแล้วหมุน
ใหญ่ไปปะเนี่ย
เนื้อไม่ยังหนึบ
แค่นี้แหละ
เนื้อมันหนาต้องเบิร์นให้มันสุก
เนื้อหนึบมาก
ใช่ครับผมไม่ไหวแล้วครับตากล้องขออนุญาตกินก่อนครับ
ไม่อนุญาตครับถ่ายไปก่อนครับ ตากล้อง
อย่างนั้นน่าจะอร่อย
ไม่ไหวแล้วไหวเฮียพอแล้วหยุดแล้วครับ
แบบ
เป็นไงบ้างพี่โก้ เนื้อเป็นไง
มันก็เด้งอ่ะ
เนื้อเด้งเหรอ
ใช่
เนื้อเด้ง
มัน
เด้งสู้ลิ้นเลย
หนึบหนึบอ่ะ
ลองใส่ burn
ว่ากุศลา
เด้งเด้งหันเด้งเด้งหันไปอีกทีขวดเด้งดึง
อันไหนอันไหนอันนี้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  burn ใช่ป่ะ นะครับนะ
เด้งเยอะ
เบิร์น
ผมว่าดิบๆเด็ดกว่า
เป็นไง
กินเปล่าๆดู
เด็ดกว่า burn นะ
อร่อยอะ
พี่ burn
ไม่กินเปล่าๆวะ
เด้งมาก
ดิบ
เนื้อโคตรนุ่ม
ไม่กินเปล่าๆไม่ได้จิ้มอะไรนะ
อืม
เนื้อนุ่มมากเลย
ดิบดิบดิบ
เออว่ะ
ดิบดีกว่า
พอ burn แล้วมันได้กลิ่น
มัน burn เยอะไป
มันเป็นกลิ่น
ควันอ่ะ
มัน burn เบาๆ
สุดจริง
สุดจริงโอ้ยนั่นหลุดเลยเห็นไหมเนื้อหลุด
เนี่ย
สุดจริงลิงยังร้อง
แต่เนี่ย burn อร่อย
เออ
พอ burn แล้วมันจะมี
อันนี้นี่อันนี้ของผม
จิ้มสุดยอด
จริง
บวกกับน้ำจิ้มอร่อยๆนะ เดี๋ยว
กินแมวร้องอ่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวกู burn หัวให้ประหลัดซดไปเลยหัวประหลัด
เฮ้ยขอเป็นไอ้นี่ดิ
นะนี่โชยุโชยุ
ทีนึง
เอาว่าต้มยำให้ ต้มแม่งเลย
จัดเลย
เออ
แล้วก็เอาปลาเก๋าใส่เข้าไปอีก
นี่ครับ
นะ
ชิ้นใหญ่แล้วนี่
เอาไปเลยเอาไปเลย
ไปเดี๋ยวไปต้มที่ดักเบ็ด
นะฮะ
ต้มให้ลอกกาต้มแม่งเลย
ต้อง
เอาจิ้มซีฟู้ดแล้วก็
นี่วาซาบเยอะ
เหมือนรอบที่แล้วได้พี่โบ๊ท
เดี๋ยวรอปลาเก๋าไอ้นี่เลย
เฮ้ย
มาเก่าก็ได้
ยังไม่หมดเลย นี่น่ะ
เมนูต่อไปอะไรพี่โก้
ฮะ
เมนูต่อไปนะ
ปลาเก๋าต้มยำแล้วก็หัวปลา
เนาะ
หัวปลากุสละ
กุสลัดต้มยำ ไม่ธรรมดานะต้มในกา
ถูกต้อง
ไม่หม้อ
อะไรของเขาเนี่ย
อะไรของมัน
สุดยอด
อร่อย
เที่ยว
สุดยอด
ๆไม่อยากกินมาตั้งนานแล้วอ่ะ
อะไรนะ
เดี๋ยวเจอไอ้เก๋าต้มยำจะอร่อยไหมเนี่ย
รอบไปแล้วกินลืมเลย
มันสด
มันสดมันหนุบ
อันนี้
อ้าวไปไหนหมดแล้วอ่ะ
มันโดดลงน้ำไปเมื่อกี้
นี่คือชิ้นเกรงใจ
เอาละทีเนี้ยใครจะหยิบ
กินเลยกินเลย
ไม่เอา
เอาเลยหยิบเลย หยิบกันเลย
ตากล้องตากล้องตากล้อง
ตากล้องตากล้องอ่ะ
หนึ่งไป
ไม่เอา
ไม่เอา
อ๋อเนื้อไม่กินดีกว่า
ชิมแล้วชิมแล้ว ชิมแล้วผมแค่อยากชิมเฉยๆ
เอาไปเลยอ้น
คนละครึ่งไป
โอนจัดการเลย
โอ้ยไป
คนละครึ่งไปเจ
ม
คนละครึ่ง
มันคือเหรอ
ึงไม่ต้องแบ่งแล้ว
ไปอ่ะดึง
ไม่ต้องแบ่งแล้ว
ไอ้
เลย
โอ้ยแล้วก็มันอร่อยจริงอะโดนแบ่งกัน <laughs> ขนาด
ก็เดี๋ยว
ชิ้นเกรงใจนะ
กูทิ้งไปแล้วด้วย
เอาจะเอาท่อนถมไอ้ท่อนหลังผมทำต้มยำแม่ง
เนี่ยตะเกียบผมเนี่ย
ได้พี่
ได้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 
แล้วก็เอาปลาเก๋าตวง
ได้
เอาเลยพี่จัดเลย
ได้ได้
พัน
ได้โอ้โหงั้นละแหลมเลยอ่ะ
เยอะนะ
เนื้อนุ่ม
เนื้อมัน
ไป
ไป
ไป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 
let's go
มันจะอิ่มแล้ว แล้วเดี๋ยวไงขอมูฟไปหมายอื่นก่อน
ยังเหลืออีกหน่อยน้อยเนี่ย
เขาต้มยำ
ไม่เดี๋ยวต้มยำ
เหรอ
ต้มยำเดี๋ยวต้มยำ
โอ้โหยังจะแดกให้แมวรอ
เดี๋ยวเจ
โอ้แต่เนื้อไม่สุดยอดนะ
โอ้ยอร่อยอ่ะ
อร่อย
มัน พอกับหมึกช็อตได้ไหม
โอ้โหเยอะกว่าเยอะ
ในเอาน้ำ
ครับระหว่างนี้ก็โศกปลาเลยนะพี่ กูแลเนาะ กูแลกูแลกูแลพ่วง จะเต็มห้องเหยื่อแล้วครับตอนนี้ก็ต้มปลากันอยู่นะ ทั้งต้มปลาไปด้วยทั้งปลดปลาไปด้วยทั้งทำปลาไปด้วยครับ น่ะได้แล้วครับหลังเรือได้แล้วครับ
เรียบ มันเขาละ
ใช่มันเขาเลยครับ แล้วเขาก็ตะโกนเรียกกันครับ
ได้
ต่างคนต่างตะโกนนะครับ
ต้องรีบขึ้นเรือ
ปึ๊บ โอ้โหดูดิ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 โอ้ย
ตัวแม่ง
อ้าวตายแล้ว เบอร์16ได้ไหม
ได้15 16ได้หมดอะ
แต่พี่ช้างเอาไปให้สองตัว เบอร์15
ครับ
จากไอ้นี่เป็นสลิงไง
อืม
กูขโมยพุงแล้วเว้ย
<laughs>
อยู่แล้วหลังเรือก็อยู่แล้ว น้อยไป
ได้ใจขึ้น ไวขึ้น
ตัวมันเล็กไป ตัวมันเล็กนะ เป็นมันอะปลาพี่เป็นเนี่ย
แค่ถึงไว้กับตัด
เนาะ
ไอ้แรงมันยาวเนาะ
ไอ้แรงมันยาวไปแล้วมันลุยอ่ะ กัดลุยเลย
มาเป็นปะ
หมดไปแล้วมั้ง เรียบร้อย
อ่ะเขียว อ่ะ
เรียบร้อยขาดไปแล้ว
เหรอถูกแล้ว
ไม่ มันไม่นี่ มันลงไปนานแล้ว สวน ลบแล้ว
มีเบ็ดอยู่นะ
ไปกลับบ้านแล้วครับได้เวลาละ
บายบาย
5 โมงแล้ว
ได้เวลาครับอันสมควร 4:30 ถึงฝั่ง5 โมง
ใช่ครับ
ปลาโดดเต็มเลย
แล้วเดี๋ยวว่า
แค่ นี่ไปตกปลาหรือไปลากอวนลงมาเนี่ยเทียบ ดีเมื่อคืนน้ำมันไม่นิ่งนะถ้าน้ำนิ่งแล้วก็ตัวตาย นะ
อ้าว <coughs> อันนี้
ตามคำ
สัญญาว่าอะไรนะเอาเล่าให้ฟังหน่อยดิสัญญาว่าอะไร
โดด
ปลาแปลก
ถ้าได้ปลาใหญ่ก็จะโดดน้ำให้ครับ
หนึ่งตูมแล้วก็ปลาแปลก
ใช่ครับ ปลาแปลกอีกตูมหนึ่งครับ
ตูมหนึ่งเสือกได้ปลาแปลกสองตัวก็สองตูมเท่ากับวันนี้กี่ตูม
ครับ สามครับ
โอเค
ไม่โดด
ตามคำสัญญาโดดน้ำ อ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวรอก่อนรอใกล้ๆใกล้ๆก่อนก็ได้
เอาใกล้ๆนู่นก็ได้
พี่โก้เขาบอกรอบหน้าใหม่ใช่ไหม
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ย้อนแสง
เขาออกเขาเข้าพอดี
ต้องโทษไอ้อ้นนะเนี่ยไอ้อ้นมึงเอาปลาใหญ่ขึ้นมาทำไมมึงดูมันโดดน้ำเลย <laughs> ไม่ปล่อยให้มันหลุดไปวะ
ไต่ตะกิดไต่ตะกิด ไต่ตะกิด
แต่ละกินนะ
ไต่บอกว่าเอาให้ได้
เอาให้ได้ไงเนี่ยต้องโทษไอ้อ้นเนี่ยอ้นมันเอาปลาใหญ่ขึ้นมาทำให้มึงต้องโดดน้ำเป็นสามตูม
นิดเดียวเองอ่ะ
ยิงตูมเดียวก็ได้นะ
เดี๋ยวก่อนโดดน้ำก่อน
เอาโดนเลย
เป็นโดนของใหญ่ไง
เอาโดน
อ่ะ bye bye เดี๋ยวจะสั่งเสียอะไรใครหรือเปล่ามึงจะสั่งเสีย
จริงๆ ไม่ควรสัญญาอะไรกับไตกับแม่ยานางไว้นะครับ ถ้ามาตกเรือลำนี้อย่าสัญญามั่วซั่วนะครับ เดี๋ยวเป็นแบบผม
อ่ะให้อีกตูมหนึ่งไต่เขาบอกให้อภัยให้อีกตูมหนึ่ง
ช่วยหน่อยดิ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เดือดร้อนกุย
เฮ้ยถ่ายให้
ชีวิตกู
เดี๋ยวเราไต่หักไต่บอกเลยมึงโดนอีกอ่ะให้อีกตูมหนึ่งไต่บอกให้อีกตูมหนึ่งพอละ
โอ้
ธรรมดาแก่แล้ว เป็นไงบ้างครับตูมแรก
ไอโด
ความรู้สึก
ดไม่เป็นไรครับ
รู้สึกดีตอนขึ้น
ไอตอนขึ้นเลยครับ
ตอนขึ้นเนี่ย
มึงโดดแล้วมึงว่ายไปขึ้นตรงนู้นเลยมึงเชื่อกู
บ้าหินเพียงตอนนี้เราทำแผลเลย
ตูมสองม้วนหน้านะครับ
ตูต่อ
ตูมอีกตูมหนึ่งตูม
อีกตูมหนึ่งอีกตูมหนึ่ง
เฮ้ย
ได้เลยออกได้
อ่ะไปพี่โก้ไปได้เลย
มา เฮ้ยช่วยหน่อย
นิดหน่อย ได้เปล่า ได้เยอะอ่ะ
ช่วยดิ
ขึ้นท้ายระวัง
กูเหนื่อย กูเหนื่อย
ไปอยู่สันหลาม หมู่ป่าโน่น
กดดิกดดิไม่ได้ทำอะไร กดไอ้เนี่ย ข้างหลังสองอัน
โอเค รอบหน้าเอาอีกไหม
พอแล้ว รอบหน้า
โอเค เดี๋ยวพี่โก้
ถ้ารู้ว่าอ้นมาไม่สัญญามั่วซั่วแล้ว
หมดแล้วนะคำสัญญาหมดัแล้วนะสัญญาแม่นางไว้เรียบร้อย <laughs> โอเค
คร บผม
เดี๋ยวไปปิดทริปกันครับผม
ไหนบอกว่าเอาเมื่อไหร่จะได้ที
น้าช้างครับ เป็นไงบ้างน้าช้าง
ปลาเขาเราหล่อ
อ๋อ
นี่เนี่ยนี่ผมตกได้นะตอนนี้
นี่ขนาดช่างตอนนี้5
อ๋อ
โลเนี่ยนี่แล่ไปแล้วเนี่ยบางส่วนแล้วเนี่ย
ได้ไปประมาณครึ่งนึงอ่ะ
ครับวันนี้
สวัสดีครับ
ผลงานของ1 วัน 1 คืนนะครับ วันนี้ถือว่าโชคดีมาก ที่เรามาได้ช่วงกลางวันกลางคืนนี่ไม่ได้เลย เพราะว่าเจอลมหนักมาก หลบอยู่หลังเกาะอย่างเดียว
ทั้งลมทั้งน้ำ
ใช่ครับ วันนี้
น้ำแรง
ตั้งใจจะมาหาปลาจาน แต่เรายังมีปลา ตับซีใหญ่กว่าจาน โฉมงาม เรามีปลาตับซีหนึ่งตัว โอเค วันนี้ผลงานของไตโกะ ออนทัวร์ ปลาถล่มฝูงปลาสากลองเข้าไปดูในคลิปนะครับ ว่าสนุกสนานกันแค่ไหน ตะกั่วระเบิด เหยื่อจิ๊บกระจาย โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานเล็กๆหน่อมแน้มฟิชชิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะไปที่ไหน เราจะไปกับไตโกะที่ไหน เดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบอีกทีนึงนะครับ
จริงรถมาพี่
เดี๋ยวผมจะขึ้นเพจไว้ให้ทางด้านล่างนี้นะครับ ของไตโกะโอเคครับผม บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ครับ
ครับ สวัสดีครับ ปลาใหญ่ก็เอาเล็กๆไป นี่มึงเอาท่อนหาง ก็แล้วแต่ดวงใครดวงมัน
ไอ้อ้วนไปเลย
ใครจะเอาเจเอาอ่ะ
ไอ้อ้วนไปเลยตัวใหญ่
อ้นยาวอ่ะ
ไอ้อ้วนไปเลย
ถ้าอย่างนั้นอ้นเอาไปก็ได้ท่อนหางให้อ้นไปแล้วท่อนหัวไปจับเอาโอเคไหม
ไอ้อ้วน
เอาท่อนไหน
เอาหัวเอาหาง